สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลักษิกา ษมาชัยอนันต์ เลขที่ 36 วันนี้จะมานำเสนอสมุนไพรที่ได้รับมอบหมายให้ศึกษาค่ะ โดยสมุนไพรที่ได้รับมอบหมายให้ศึกษาคือมะเกลือ หัวข้อที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 1. ชื่อของสมุนไพร 2. ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ 3. ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา 4. วิธีการใช้และข้อควรระวังค่ะ ชื่อสมุนไพรมะเกลือ ชื่อวิทยาศาสตร์ Diospyros mollugrips ชื่อวงศ์ Ebenaceae ชื่อภาษาอังกฤษ Ebony Tree ชื่อท้องถิ่น มะเกลือ ผีเผา ต่อมาลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ต้นและใบ เป็นไม้ยืนต้นสูงที่สูงได้ถึง 30 เมตร มีใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับ รูปไข่ขอบขนาน ใบมีสีเขียวเข้ม ดอก มีดอกเป็นช่อ ออกบริเวณซอกใบ โดยดอกนั้นจะแยกเพศ ดอกตัวผู้ออกเป็นช่อสั้นๆ ประมาณ 3 ดอก ดอกตัวเมียออกเป็นช่อเดี่ยว มีกลีบดอกสีเหลือง ผล ผลสดเป็นผลรูปเกลี้ยง ผลดิบมีสีเขียว ผลสุกมีสีดำ มักจะมีกลีบเลี้ยง 4 กลีบติดอยู่ที่ขั้วผล ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา ส่วนที่ใช้เป็นยาคือผลสด มีสารสำคัญคือ สารกลูโคไซด์ ฤทธิ์การขับพยาธิที่สำคัญคือ สารสกัดผลมะเกลือด้วยแอลกอฮอล์ขนาด 50 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เปรียบเทียบกับเบนทาโซน 2 มิลลิกรัม พบว่าสารสกัดผลมะเกลือให้ผลดีกับพยาธิปากขอ และสารสกัดนี้ทำให้ไข่พยาธิมีจำนวนลดลง แต่มีรายงานคนไข้ที่ได้รับสารสกัดนั้น มีอาการปวดท้อง ท้องเสียถึงร้อยละ 80 และมีผลข้างเคียงคือ อาเจียน วิงเวียน ปวดท้อง และปวดศีรษะในคนไข้บางราย ความเป็นพิษ ในตำรายาไทยให้ใช้ผสมกับน้ำกะทิ เพื่อลดการดูดซึมของสารสำคัญในการออกฤทธิ์คือกลูโคไซด์ การต้มหรือการผสมน้ำปูนใสทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีได้สารไดสไปรัลซึ่งเป็นสารจำพวกเนปทาลีน ซึ่งมีความเป็นพิษต่อประสาทตา วิธีการใช้ ใช้ผลมะเกลือสดที่โตเต็มที่และเขียวจัด โดยใช้จำนวนเท่ากับอายุ แต่ไม่เกิน 20-25 ผล เช่น อายุ 10 ขวบ ใช้ 10 ผล แต่อายุ 40 ปี ให้ใช้สูงสุดที่ 25 ผล นำผลสดมาโขลกพอแหลก แล้วคั้นเอาแต่น้ำ ผสมกับหัวกะทิ โดยกะทินั้นจะช่วยกลบรสฝาดเฝื่อนได้ ให้นำมาดื่มในขณะท้องว่างก่อนอาหารทันที ห้ามทิ้งไว้ เพราะจะทำให้เปลี่ยนเป็นสีดำและมีพิษได้ และทำให้ฤทธิ์ในการขับถ่ายพยาธิลดลง หลังจากรับประทานไปแล้ว 3 ชั่วโมง หากยังไม่ถ่าย ให้รับประทานยาถ่าย หรือใช้ดีเกลือ 2 ช้อนโต๊ะละลายน้ำแล้วดื่มตาม ข้อควรระวัง 1. ควรใช้ผลมะเกลือที่เป็นผลสดสีเขียวเท่านั้น ห้ามใช้ผลสีดำ 2. ในการเตรียมควรเตรียมแบบสดใหม่และกินทันที 3. หากมีอาการตามัว ให้รีบนำส่งโรงพยาบาล เนื่องจากอาจได้รับพิษและทำให้ตาบอดได้ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ